สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity สวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับคุณครู นี่คุณครูจะให้พวกเราเล่น เอ้ย เสียงตดใครนะฮะ
ผมเองครับขอโทษนะครับขัดจังหวะ
วันนี้คุณครูจะให้พวกเราเล่นพื้นลาวาโอ้คุณครูครับพื้นลาวา อ๋อ ผมคิดออกแล้วครับ พวกผมต้องอยู่ในที่สูงใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ทุกคนต้องอยู่ในที่สูง โอ้ หนูทำไม่ได้ครับคุณครู หนูขอไปก่อนนะ หนูไม่อยู่แล้ว อะไรเนี่ย ถอดใจได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะอยู่ในที่สูงและฉันจะเป็นผู้ชนะ โอ้ นายคิดอย่างนั้นเลยเหรอฮะเยลลี่คุง ก็ใช่นะแซ่โธ่ทำไมฉันเกิดมา ต้องมีไอ้แง่งๆตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้พื้นกับขาฉัน มันช่างใกล้กันจัง เอาละนี่เป็นแค่เริ่มต้น พร้อมกันไหม ผมพร้อมแล้วครับคุณครู เอาละออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่า เอาล่ะนักเรียนทุกคนมากันครบแล้วนะ คุณครูจะให้พื้นที่ตรงนี้ ให้นักเรียนทุกคนอยู่ในที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ได้เลยครับคุณครู แต่ตรงนี้มันจะปลอดภัยกับฉันจริงๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> นายซอมบี้พิกแมนทำอะไรเนี่ย นายไม่รู้หรอกนะมันเป็นลวดหนาม โอ้ยฉันไม่รู้นะสิ ฉันจะทำยังไงดีนะ มันต้องให้สูงที่สุดอะแล้วตัวฉันก็สูง อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว ฉันต้องกระโดด กระโดดแบบนี้ กระโดดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เอ๊ะ แต่นายลืมคิดไปหรือเปล่าฮะ Enderman ถ้านายกระโดดแบบนั้นอะแล้วถ้าพื้นมันเป็นพื้นลาวาหมด นายกระดึงดึงอย่างนั้นนายก็โดนลาวาหรือเปล่า โอ้นั่นน่ะสิ ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่นายดูฉันนี่ ฉันจะขึ้นไปบนแท่นของสระว่ายน้ำ
นาย Wither Skeleton ไปตรงนั้นแค่นี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวฉัน
จะให้เธอขึ้นชั้นแบบนี้นะแล้วฉันจะส่งเธอไปด้านบนนี่
โอ้ย ไม่นะน้อง skeleton โอ้ยคุยกันชาติหน้าแล้วกัน เอาล่ะนักเรียนทุกคนหมดเวลาแล้ว คุณครูจะเริ่มแล้วนะ ฮะทำไมมันร้อนๆอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย ผมละลายลงไปแล้ว อ๋อฉันก็จะตามนายไปแล้วล่ะ สลามคุง เอ้ย มีใครรอดบ้างเนี่ย โอ้โห ฉันก็ไม่รอดเหมือนกัน My God อะไรกันคะคุณครู ฉันจะช่วยสู้ต่อไป ฉันจะไม่ยอมตายแบบนี้แน่ๆ ณตอนนี้เราก็เหลือซอมบี้อยู่คนเดียวแล้ว อยากให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนส่งกำลังใจให้ซอมบี้ด้วย มาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาจะรอดชีวิตจากลาวานี้ไหมเฮ้ยฉันต้องรอดให้ได้ ฉันต้องรอดให้ได้ โอ้ my god สุดยอดมากเลยนายซอมบี้ นายเป็นผู้ชนะของการแข่งขันครั้งนี้ ฮะ ผมเป็นผู้ชนะแล้วครับ เย้ เอ้ย ไม่นะ โอ้โห เกือบดีแล้วซอมบี้นาย ทำไมทำแบบนี้ล่ะฮะ เอาล่ะคลิปวิดีโอวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยเป็นกำลังใจเราทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย